โอเคค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกเลยนะคะ เราจะมาเบิร์นไขมันกันทั่วตัวเลยนะคะ เราจับเวลาทั้งหมด หนึ่ง นาทีด้วยกันค่ะ หกสิบ วินาทีนะคะ ยังไงเข้าไปกดไลค์ Facebook Page ของเราได้นะคะ SexyFit By Gee ค่ะ นะอ่ะตอนลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก กระโดดนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครกระโดดไม่ไหวไม่ต้องกระโดดก็ได้นะคะ ตอนลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกค่ะ ทำวนไป จับเวลาไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ทำไปเรื่อยๆค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ถ้าเกิดว่าอยากให้โดนนะคะ ก็กระโดดขึ้นสูงๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหัวเข่า ไม่ต้องกระโดดสูงก็ได้นะคะ แค่ยืนขึ้นก็พอแล้วค่ะ อันนี้ในกรณีที่เราไม่มีปัญหาหัวเข่า เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ อย่าลืมคุมอาหารด้วยนะคะ การที่เราจะเบิร์นไขมันได้ดี นอกจากการออกกำลังกายแล้ว ยังเป็นการที่เราคุมอาหารการกินของเราด้วยนะคะ ใกล้แล้ว สาม สอง เปลี่ยนท่าค่ะ โอเค มา ท่าต่อมาของเรา ท่าที่สอง เราจะจับเวลาด้วยกันทั้งหมด สามสิบ อ่า หกสิบ วินาที หรือว่า หนึ่ง นาทีนะคะ ก็คือเป็นการแบบสไลด์ตัวไปด้านข้างเห็นไหมคะ แล้วก็ตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นหายใจออกค่ะ ทำสลับกันซ้ายและขวา เห็นไหมคะ แล้วก็เอามือประกบกันจังหวะที่ขาเราลงไปที่พื้น ทำให้เป็นจังหวะนะคะ มันก็จะช่วยเราได้เยอะเลย ขึ้นและลงค่ะ สลับกันนะคะ ใกล้ครบแล้วนะคะ ผ่านไปครึ่งทางแล้ว อันนี้คือท่าที่สองของเรานะคะ เป็นการรวมท่าที่แบบเบิร์นๆไว้ให้เลย ใกล้ครบแล้ว ถ้าใครไม่ไหวสามารถหยุดพักก่อนก็ได้นะคะ ให้ยืนย่ำอยู่กับที่ก็ได้ มาท่าที่สามของเรา ให้ลง สควอตลงไปแล้วก็กระโดดขึ้นนะคะ อ่า วันนี้จีใส่เป็นเข็มขัดนะคะ กระชับพุงด้วยนะ ก็ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด SexyFit ใส่แอดนะคะ มาช่วยกระชับพุงได้ดีมากๆเลยเนาะ ใครที่ลืมเขม่าท้องก็ใส่อันนี้ได้ มาทำให้เราเขม่าหน้าท้องตลอดเวลา ใช้แรงกล้ามเนื้อหน้าท้องตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้เรา อ่า เหงื่อออกที่บริเวณหน้าท้องเยอะมากๆ ช่วยกระชับหน้าท้องได้ดีมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่ากันเลยนะ <laughs> Jump squat ค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ตอนสควอตลงไปพยายามให้เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ กระโดดขึ้นสูงๆ ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหัวเข่าไม่แนะนำให้กระโดดนะคะ ให้สควอตและยืนขึ้นเฉยๆก็พอนะทุกคน อ่า พักนะจ๊ะ พักแป๊บหนึ่ง สลัดมือ เราจะอยู่กับที่นะคะ เพราะว่าการคาร์ดิโอ มันต้องขยับตัวตลอดเวลา ห้ามยืนอยู่กับที่นะ อ่ะ โอเค ทุกคนพร้อมไหมคะ มาท่าที่สี่เลย knee kick นะคะ ไปด้านข้าง ถ้าใครสนใจเอ่ยนะคะ ตัวเข็มขัดลดพุงตัวกระชับพุงตรงนี้ก็สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at SexyFit นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ อ่า โอเค ตัวนี้นะ เขม่าท้องเยอะๆค่ะ ท่านี้นอกจากจะ เบิร์นขาแล้วยังช่วยเบิร์นกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราด้วยนะคะ หายใจเข้าและออกค่ะ โอเค เยี่ยมค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ อ่ะ ท่าที่ห้าของเราค่ะ ไปด้านข้าง เหมือนแบบตีเข่าไปข้างๆ ขึ้นและลง ทำต่อเนื่องได้ยิ่งดีนะคะ อย่าพยายาม อย่ายืนอยู่กับที่เวลาพักเสร็จนะคะ เป็นไปได้ขยับแข้งขยับขาสะบัดมือก็ได้ค่ะ ขึ้นและลงนะคะ สลับกัน หายใจเข้าและออก เตะขึ้นไปสูงๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย นอกจากโดนขาแล้วโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาทำรอบที่สองกันนะคะ มีแขกรับเชิญมาด้วย โอเค มา น่ารัก อ่ะ โอเค มา เซตที่สองของเรานะคะ ต่อเลยนะ เราจะมาตอนที่เรานะคะ ลงขึ้นไป หายใจเข้า ยืนหายใจออกนะคะ มา หายใจเข้าและออกสลับกัน ข้างหนึ่งหายใจเข้าไปข้างหนึ่งหายใจออกค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนท่ากันค่ะ ท่าที่หกค่ะ เป็นการเหมือนแบบเดินไปข้างหน้าแล้วถอยไปข้างหลัง เดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง นะจ๊ะ เหมือนเป็นการแบบสควอตย่อตัวย่อขาตลอดเวลานะ ไปข้างหน้าและข้างหลังสลับกัน มันก็จะโดนมากๆเลยล่ะค่ะ ไปข้างหน้าและไปข้างหลัง ขึ้นและลงนะคะ อย่าลืมเขม่าท้องด้วยทุกการกระทำ มันจะทำให้เราโดนหน้าท้องได้มากขึ้นค่ะ อือฮะ โอเค เราจะเล่นด้วยกันทั้งหมดสองเซตนะคะ อันนี้คือเซตที่หนึ่งผ่านไป อย่าลืมกดไลค์วิดีโอด้วยนะ หายใจเข้าและออก เข้าและออกค่ะ ไม่ยากมา โอเค ต่อเลยดีกว่า ไปข้างหน้า ถอยหลัง ถ้าเราเมื่อยมากเนี่ย เราไม่ต้องยืนสุดก็ได้เนาะ ยืนย่อไว้นิดนึงนะคะ ย่อหัวเข่านิดหน่อย ทำให้ดูด้านข้างนะ ย่อแบบนี้ ในกรณีที่เราแบบย่อเยอะๆไม่ไหว หรือว่ามีปัญหาหัวเข่า ย่อนิดเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาหัวเข่า ย่อลงไปเยอะๆเลยนะ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง โอเคค่ะ มาท่าสุดท้ายของเราท่าที่เจ็ดแล้ว พร้อมไหมคะทุกคน ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มเลย ให้เราเหมือนแบบล้างแล้วก็สไลด์ไปด้านข้าง แอบจ้ำกระโดดนิดนึงเห็นไหม กระโดดขึ้นจังหวะที่เราสไลด์เปลี่ยนไปด้านข้างเนี่ย โห ท่านี้ burn ได้มากสุดๆเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครมีปัญหาหัวเข่านะคะ ไม่แนะนำท่านี้นะ คือสามารถทำได้แต่ว่าไม่ถึงขั้นกับแบบกระโดดนิดนึงเห็นไหม แอบกระโดดตอนที่เปลี่ยนจังหวะซ้ายขวา ไม่ทำนะ ถ้าใครเจ็บหัวเข่า เตรียมตัวนะ เดี๋ยวเราจะเล่นต่อไป เราจะเล่น สอง เซตค่ะ โอเค มาเซตที่สองค่ะ เริ่มเลยนะคะ ข้างนึงหายใจเข้า และข้างนึงหายใจออก เราจะทำสอง อันนี้คือทำด้านข้างให้ดูนะ พบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งเวลาวิดีโอเรามาจะได้มีแจ้งเตือนนะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน สู้ๆอีกนิดเดียว ใกล้แล้วค่ะ มันเบิร์นดีมาก อย่าลืมคุมอาหารด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย